ท่านผู้ชมครับเส้นทางชีวิตของเด็กคนหนึ่งนะครับที่เกิดและก็เติบโตมาที่จังหวัดระยองตอนนี้กลายมาเป็นนิสิตของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต้องบอกว่าทันทีที่ entrance ติดเข้าไปในคณะนี้เนี่ยน่าจะดีใจและก็ภาคภูมิใจมากๆเลยใช่ไหมครับ
เป็นอะไรที่สุดๆครับ เพราะว่าการ
ครับ
entrance เนี่ยถ้าผมเชื่อว่านักศึกษาหลายๆคนจะรู้เลยว่ามันเป็นด่านแรกของความสำเร็จในชีวิตครับมันเป็นอะไรที่ลุ้นสุดตัว
มันลุ้นมากครับ ครับครับ
นะครับก็ทันทีที่รู้ว่าสอบติดก็ดีใจครับ เพราะว่ามันเหมือนเรากำลังจะได้ในสิ่งที่เรากำลังไล่ตามแล้วนะครับ
ครับ
นี่ผมก็เข้ามาเรียนในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ
ครับ
ในคณะวิศวะนะครับ ก็ ซึ่ง ในสาขาวิชาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีเยอะนะครับ
ครับ
มีหลายสาขาซึ่งในช่วงที่ผมเรียนเนี่ย
ครับ
ผมก็เลือกในสาขาวิศวกรรมโยธา
ครับ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมมองว่างานก่อสร้างการเป็นวิศวะมันต้องดูภาพเป็นออกไปสร้างตึกสร้างอาคารอะไรอย่างนี้ครับ ก็เลยเลือก
ครับ
แต่เชื่อไหมครับว่ามันมีจุดอยู่นิดนึงก็คือว่าพอผมเลือกในปีที่2ให้เลือกสาขาครับ ผมเลือกวิศวโยธา แต่ปรากฏว่าปีนั้นก็เป็นปีเดียวที่ฟองสบู่แตก แล้วธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็
ครับ
เริ่มที่จะปิดตัวบ้างอะไรบ้าง
อืม
ก็มานั่งคิดทีเลย แล้วอนาคตเราจะโอเคไหมเนี่ย
ขนาดเรียน
แต่เลือกไปแล้ว
ขนาดเราเลือกเรียนในสาขาที่เราคิดว่ามีอนาคตแต่เจอสภาพเศรษฐกิจมันก็ทำให้เราหวั่นใจ
ครับ ผมเลือกเข้าไปแล้วอะครับผมก็เลยต้องตั้งใจเรียนให้จบ
ครับ ครับ
นะครับ ก็ตั้งใจครับที่จะเรียนให้จบ แล้วก็พอเรียนจบมาเนี่ย ผมก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์งาน แล้วก็ได้เข้าทำงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
ครับ
คือผมโอเค เพราะว่าผมมองว่ามันเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับ ที่ผมจะได้ใช้ความรู้ความสามารถที่เรียนมา แล้วก็ทำงานในสายวิชาชีพที่ผม ต้องการที่จะเป็นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยการทำงานกับต่างชาติเนี่ยผมจะได้ในเรื่องของภาษาเพราะว่าในการทำงานตรงนี้ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารกับเจ้านายที่เป็นญี่ปุ่นนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นอาชีพที่ผมรักนะครับ เพราะว่า
ครับ
ผมมองว่าอาชีพนี้ ผมรัก แล้วก็ผมก็อยากจะเป็นวิศวกรที่ดี
อืม
นะครับ ในขณะที่ผมทำงานอยู่ในงานประจำเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมเป็นคนที่ถ้าทำอะไรแล้ว ถ้าเลือกแล้วเนี่ยจะต้องทำให้ดีแล้วให้สำเร็จให้ได้
ครับ
นะครับ ผมก็ตั้งใจที่จะทำงานประจำให้ดีที่สุดนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมเข้าทำงานเนี่ยเมื่อตอนต้นปี
ครับ
43 นะครับ ผมก็สตาร์ทที่เงินเดือน 17,000 นะครับ
อืม
แต่เราเลยด้วยความที่ว่าเป็นคนที่แบบมีแต่งานอย่างเดียวอะครับก็ทำงานเต็มที่เลย
ครับ
ก็ถือได้ว่าเจ้านายจะสั่งงานอะไรมาเนี่ยเราจะต้องทำให้เสร็จบางทีเนี่ยผมอยู่คืองานมันเลิกแค่5
อืม
โมงอะแต่ผมก็จะอยู่ประมาณทุ่มนึง2
ครับ
ทุ่ม3 ทุ่มเพราะอย่างนึงส่วนตัวก็ไม่มีภาระอะไร
ครับ
นะครับ ก็ทำจนเสร็จก็ถือได้ว่าด้วยผลงานอะไรต่างๆ ก็ส่งผลให้ตัวผมเองก็มีโอกาสได้ปรับเงินเดือนขึ้น
อ่า
นะครับ ได้ขึ้นตำแหน่งได้เร็ว
ครับ
นะครับ ได้ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ได้ขึ้นตำแหน่งได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ผมก็ทำงานประจำตรงนี้มาเรื่อยๆนะครับ ก็จนตำแหน่งสุดท้ายก่อนที่ผมจะ ลาออกจากงานประจำแล้วมาทำธุรกิจกิฟฟารีนคือตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการ
ผู้ช่วยผู้จัดการ
ครับ
นะครับก็ต้องเรียกว่าเส้นทางชีวิตเนี่ยเติบโตมาไปในทิศทางที่ดีมาโดยตลอดนะเรียนจบจากสถาบันการศึกษาในคณะที่เรียกได้ว่าเข้ายากมากเนี่ย
ครับ
ในที่สุดก็มีงานทำ ทำงานก็เติบโตมีรายได้ที่ดีมีความก้าวหน้าในอนาคตต้องบอกว่าความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างมีหมดเลยแต่แนวคิดของการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนเรียกว่าเส้นทางชีวิตจากสิ่งที่เราทำมาทำงานเป็นบริษัททางด้านวิศวะเนี่ยประมาณกี่ปีครับ
ผมถ้านับทั้งหมดเลยตั้งแต่ผมเริ่มเข้าทำงานปี 43 นะครับ
ครับ
จนกระทั่งผมลาออกเนี่ย10 ปี
10 ปีอ่ะ10 ปีนี้เนี่ยแล้วอยู่ดีๆเรามีโอกาสจะมาเปลี่ยนเส้นทางชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งที่ว่านี่ก็คือการเข้าสู่ธุรกิจเครือข่าย
ครับ ครับ
ช่วยเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเพราะถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตเหมือนกัน
ได้ครับ ครับจริงๆครับเพราะว่าผมทำงานประจำปีที่6ผมจำได้ว่าปีที่6เนี่ย
ครับ ครับ
คือผมทำงานมา6ปีผมก็เริ่มที่จะมองอนาคต
อืม
เพราะเหมือนกับเราโตขึ้นนะครับเราสร้างรายได้ด้วยตัวเราเองเราได้ใช้เงินที่เราใช้มา
ครับ ครับ
เราก็จะเริ่มมองอนาคตข้างหน้าว่าแล้วอนาคตข้างหน้าเราจะใช้ได้เท่าไหร่
อืมครับ
และอีกหน่อยเราจะต้องมีครอบครัวนะครับเราจะต้องอยู่ยังไงนะครับก็เริ่มมองอะไรตรงนี้เยอะพอเริ่ม
อ่า จินตนาการไปถึงอีก3ปีอีก5ปีอีก10ปีข้างหน้าละ
ใช่ครับพอเริ่มคิดตรงนี้ปั๊บก็เริ่มดูก่อนเพราะว่าเราอยู่ในองค์กรนี้เราก็จะดูคนที่อยู่ในองค์กรที่เป็นรุ่นพี่ครับ
ครับ ครับ อ่า ว่าชีวิตเขาเป็นยังไง
เขาเป็นยังไงนะครับปรากฏว่าหลายคนก็อายุมากแต่ว่าเงินเดือนก็ไม่ได้สูงมาก นะครับเงินเดือนที่ไม่ได้สูงมากผมก็เริ่มมองแล้วอ้าวถ้าอย่างนี้ผมทำต่อไปแล้วผมอายุเท่าเขาผมก็มีเงินเดือนประมาณนี้
ครับ
มันจะพอกับการใช้ชีวิตที่ผมอยากได้หรือเปล่า
ครับ
ทั้งๆที่จริงๆก็เป็นรายได้ที่เยอะ
ครับ
แต่ด้วยตัวเราเป็นคนรุ่นใหม่นะเราก็อยากที่จะใช้เยอะ
อืม
เราก็อยากที่จะมีที่มันมากขึ้นกว่านี้ครับ
ครับครับ
นะฮะก็เลยเป็นจุดที่ทำให้ผมเริ่มคิดว่าเอ๊ะผมจะต้องมองหาอะไรเพิ่มเติมดีไหมแต่งานประจำผมก็เต็มที่
อ่าฮะ ครับ
นะครับในจังหวะนั้นน่ะนะครับต้องบอกว่า กับปัจจุบันก็คือเป็นภรรยาผมเนี่ยนะครับ
ฮะ
เมื่อก่อนเราก็ยังคบกันอยู่เนี่ยเป็นแฟนกันเนี่ย
ครับ
คือแฟนผมเนี่ยเขาเผอิญว่าเขาเข้ามาวันที่เขาเข้ามาเนี่ยเขามาบอกประโยคแรกที่เขาบอกผมว่า พี่เคนเนี่ยเพิ่งไปสมัคร Giffarine มา
อืมตอนนั้นเป็นแฟนกันแล้ว
เป็นแฟนกันแล้วครับก็คือเป็นแฟนกันแล้วคบหากันอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็มาบอกว่า
ครับครับ ครับ
เพิ่งไปสมัคร Giffarine มาเขาบอกว่าถ้าซื้อสินค้า ตอนนั้นผมก็ไม่ได้จำตัวเลขหรอกครับเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเขาบอกเดี๋ยวจะมีตำแหน่งนะเดี๋ยวจะมีประกันเดี๋ยวจะมีอะไรผมก็โอเคครับด้วยความที่ว่าเราดูแลกันตรงนี้ผมก็ไม่ปฏิเสธเขาหรอกครับผมก็
ครับ
งั้นมีอะไรบ้าง
อืม
ผมก็ซื้อสินค้า มาช่วยเขาซื้อในรหัสเขานั่นแหละ
ครับ
ไปใช้นะครับผมก็ได้สินค้ามาใช้
ครับ
2-3 ตัวนะครับแต่ผมจำว่าตัวที่ผมประทับใจของกิฟฟารีนเลยก็คือครีมอาบน้ำแล้วก็สเปรย์ฉีดเท้าเพราะเราทำงานในออฟฟิศ
อ่า ครับ อืม
ครับตรงนี้ครับมันก็จะช่วยได้เยอะมากๆแล้วผมว่าเดี๋ยวมันหมดผมซื้อใหม่แน่
ก็แปลว่าช่วยอุดหนุนแฟนเราแฟนเราเขาไปสมัครกิฟฟารีน
ๆใช่ ครับ ครับ
เราก็เลยอ่ะไม่ได้ทำหรอกแต่อุดหนุนแฟน
อุดหนุนครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเราก็ต้องช่วยเขาด้วยใช่ไหมครับในเมื่อเขาเห็นว่าอะไรดีเราก็ต้องสนับสนุน
ครับ ครับ ครับ
โดยส่วนตัวก็เป็นคนแอนตี้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับทีนี้ปรากฏว่า พอเราช่วยเขาซื้อไปเนี่ยเราประทับใจสินค้าแล้วเนี่ยอีกเดือนนึงเนี่ยเขาก็กลับ มาบอกผมว่า เริ่มมีเงินปันผลกลับเข้ามาฮะเข้าเงินน่ะ
อืมเขามาเล่าให้ฟังใช่ไหม
เล่าให้ฟังแล้วมีของจริงมาเลยฮะเงินใส่ซองมา21 บาท
21 บาท
21 บาทเท่านั้นเองครับอาจารย์พงศ์สุครับ
ครับครับ
แต่มันเป็นจุด ที่ผมเกิดในธุรกิจนี้เพราะว่าผมมองว่ามันได้ตั้ง21 บาทมันมาจากไหน
อืม
เนี่ยครับคือความที่ว่าผมเริ่มสนใจว่าเอ๊ะกิฟฟารีนให้เงินด้วยเหรอเพราะก่อนหน้านี้ผมไม่เคยทราบเลยว่ากิฟฟารีนเป็นธุรกิจ แบบนี้
ขึ้นอยู่กับมุมมองนะ
ครับ
บางคนมองโอ้21 บาทเงินเล็กน้อยไม่สนใจแต่ว่าเค้นมองว่า21 บาทได้ด้วยเหรอมันมายังไงเนี่ยไม่เห็นทันจะได้ทำอะไรมากมายเลย
ครับ ครับ ซื้อสินค้าเท่านั้นเอง
ซื้อสินค้าเท่านั้นเองก็เลยเริ่มสังเกตและก็เตรียมตัวจะเข้าไปศึกษา
ฮะ ใช่ครับ
แล้วยังไงต่อครับ
ครับทีนี้พอผมเริ่มสนใจแล้วว่าไอ้21 บาทเนี้ยมันมายังไง
ครับ
ผมก็ให้เขาเชิญ upline เขา นะครับมาเล่ารายละเอียดตรงนี้ผมฟัง
อืม ครับ
นะครับซึ่ง upline ท่านก็น่ารักพอท่านรู้ว่าเราอะสนใจที่อยากได้ข้อมูลเขาก็มาให้ข้อมูลกับเรานะครับแต่ก่อนผมต้องเท้าความนิดนึงว่าก่อนที่ผมจะได้ฟังเรื่องราวของกิฟฟารีนเนี่ยในขณะที่ผมยังทำงานประจำอยู่นะครับก็เพื่อนกันเนี่ยแหละครับ
ครับ อืม
ก็มาชวนเคยมาชวน
ครับ ครับ
ผมเข้าไปทำธุรกิจเครือข่ายแต่ไม่ใช่ของกิฟฟารีนเลยเป็นยี่ห้อ
เป็นของยี่ห้ออื่น
ครับยี่ห้อของต่างประเทศนะครับเป็นบริษัทเดียวกันด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แต่เป็นเพื่อน3คน
ครับ
มาใน3เวลาที่ไม่เหมือนกันแต่เขามาเล่าเรื่องราวเดียวกันให้ผมฟัง
อืม เดียวกัน
แต่เวลาเขามาเล่าเนี่ยผมก็จะเป็นคนที่ไม่ปฏิเสธที่จะรับฟังครับ
ครับ
มันเหมือนกับเราได้ดูหนัง3เที่ยว3รอบอะครับ
ครับ
ดูหนังม้วนเดียวกัน3รอบครับอาจารย์
ครับ
ปรากฏว่ามันฝังชิปเข้าไปเลยว่า คือผมไม่ได้ คือผมยังไม่เก็ตเพราะว่าคือผมมองว่าด้วยแผนการตลาดของเขาเนี่ยมันดูแล้วค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนิดนึงอาจจะเหนื่อย
ครับ
นะครับก็เลยยังเอ๊ะถ้าเรายังทำงานประจำดีอยู่เนี่ยเฮ้ยเราเข้าไปทำเนี่ย คือผมจะเลือกอะไรที่มันง่ายแล้วเป็นไปได้มากที่สุดเสมอนะครับแต่สิ่งที่มันฝังชิปเข้าไปในหัวผมเนี่ยก็คือ
อ่าครับ
Network Marketing
อืม
คำว่าธุรกิจเครือข่ายครับ
ครับ
คือเขามาทำให้ผมเนี่ยมองว่าธุรกิจเนี้ยน่าสนใจ มันเปลี่ยนทัศนคติ ผมว่าเอ๊ะมันไม่ใช่แค่งานประจำที่มีรายได้ที่ดีเท่านั้นที่จะทำให้เรา
อืม
มี
มันยังมีทางอื่นๆอีก
ครับมีสิ่งที่ดีๆเข้ามาได้เยอะแต่ธุรกิจแบบนี้ก็ให้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างได้
ครับ
จากที่ผมเคยได้มีข้อมูลแบบนี้เอาไว้ แต่ผมก็ไม่ตัดสินใจทำ
ครับ
นะครับ แต่พอที่ upline ของผมเนี่ยนะครับเข้ามาเล่าแผนการตลาด
ครับ
ให้ผมฟังเนี่ย
แผนการตลาดของกิฟฟารีน
ของกิฟฟารีนครับ
ครับ
เขามาเล่าแผนการตลาดของกิฟฟารีนเนี่ยผมฟังแผนการตลาดของกิฟฟารีนแค่รอบเดียว
ครับ
ทันทีที่จบผมนึกในใจทันทีเลยว่าง่าย
อืม
มันเป็นไปได้มาก
เพราะเราเป็นคน
ที่สุดแน่นอน ครับ
ชอบทางด้านคำนวณอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเราชอบมาตั้งแต่เด็กทันทีที่เขาเล่าแผนธุรกิจเรารู้เลยว่า
ครับ
ที่มาของรายได้ไม่ยาก
ไม่ยากจริงๆ
แถมคำนวณเป็นตัวเลขออกมาแล้วบริษัทก็จ่าย
ใจมากใจมากจริงๆครับใจมากแล้วพอมาเข้ามาศึกษาก็รู้ว่าใจมากที่สุด
มากด้วย ครับ ครับท่านผู้ชมครับจากความเป็นคนสนใจในเรื่องราวของตัวเลขทำให้การตัดสินใจเข้ามาสู่ธุรกิจของกิฟฟารีนก็ง่ายขึ้นด้วยนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกับคุณเค้นกันต่อนะครับว่าหลังจากที่ตัดสินใจก้าวเข้ามาสัมผัสกับธุรกิจกิฟฟารีนอย่างจริงๆจังๆแล้วคุณเค้นเลือกที่จะใช้เทคนิครูปแบบวิธีการทำงานแบบไหนสร้างความสำเร็จให้กับเครือข่ายของตนเองนะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับกิฟฟารีนกลูต้าเคอร์คูมาซีอีปรารถนาให้คุณมีสุขภาพที่ดีครับ
นะครับ